ถ้าพูดถึงศิษย์เอกขงเบ้งเพื่อนๆนึกถึงใครบ้างคะ มาดามเชื่อเลยว่าทุกความคำนึงจะส่งไปถึงชายหนุ่มผู้นี้ เกียงอุย แต่เดิมเกียงอุยเป็นนายทหารของวุยก๊ก เคยวางกลอุบายจนชนะขงเบ้งได้ครั้งหนึ่ง จนขงเบ้งต้องซ้อนกลเพื่อดึงเกียงอุยมาเป็นพวกได้สำเร็จ ฝีมือด้านบู๊ของเขาเป็นที่ชื่นชอบของจูล่ง ขณะที่ฝีมือด้านบุญนั้นก็เป็นที่ชื่นชอบของขงเบ้ง ซึ่งเมื่อเกียงอุยได้มาอยู่กับจกก๊กแล้ว เขาได้ติดตามขงเบ้งไปทำศึกในสมรภูมิรบต่างๆ และได้รับการถ่ายทอดความรู้ไปมากมาย เรียกได้ว่าขงเบ้งปูทางวางแผนให้เขาเป็นผู้สืบทอดอำนาจทางการทหารไว้ล่วงหน้า และเมื่อวันที่ขงเบ้งได้ลาโลกนี้ไป เกียงอุยก็สืบสานปณิธานต่อ ด้วยการยกทัพไปบุกวุยก๊กถึง แปด ครั้ง ในระยะเวลาร่วม สามสิบ ปีที่เขามีอำนาจ แต่ก็ไม่มีครั้งใดเลยที่ประสบความสำเร็จอย่างเด็ดขาด แต่นั่นหาใช่เพราะเกียงอุยไม่มีฝีมือไม่ แต่ในช่วงเวลานั้น เขาขาดซึ่งบุคลากรที่เก่งกาจมาร่วมอุดมการณ์ขาดความไว้ใจจากพระเจ้าเล่าเซียน และขาดทั้งเสบียงที่เป็นสิ่งสำคัญในการเดินทัพ เขาจึงไม่ประสบความสำเร็จ เกียงอุยศิษย์เอกขงเบ้ง จบชีวิตลงอย่างห้าวหาญด้วยการปลิดชีพตัวเอง หลังถูกกองทัพของวุยก๊กล้อมไว้ ทิ้งตำนานแม่ทัพผู้จงรักภักดีคนสุดท้ายของจกก๊ก และไม่นานหลังจากนั้น แผ่นดินจกก๊กก็ถึงกาลอวสานนั่นเองค่ะ